สวัสดีค่ะพบกับช่อง Channel VV ออนทัวร์ นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะหลวงตาบุญชื่นนะคะ ก็ได้เดินธุดงค์นะคะมาถึง ตรงนี้นะคะจะเป็นบ้านหนองไผ่นะคะตำบลหนองไผ่นะคะ อยู่ในเขตเทศบาล ด่านมะขามเตี้ยนะคะ
สาธุครับสาธุสาธุครับนั่นแหละลูกอันนั่นแหละยกสูงสูงลูกยกสูงสูง ของหนูยกสูงสูงลูกเอาไม่ต้องก้มหน้ามองหลวงปู่ไว้ลูกมองหลวงปู่ไว้
สาธุสาธุนะคะ
ระวังรถด้วยระวังรถด้วยระวังรถ
แบตหมด
แปดโมง
ต้องประหยัด
นี่เดินถึงเมื่อไหร่คะเนี่ยเดินตามถึงไหนคะเนี่ย
ว่าจะกลับบ้านก่อนเนี่ยเย็นเนี้ย
เมื่อไหร่คะกลับวันไหนคะ
กลับวันนี้แวะไป
เหมือนกันเลยหนูก็กลับวันนี้
<laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
ไม้เก็บไปบูชาต่อที่บ้านได้เลยนะครับ
บ้านอยู่ไกลไหมคะ
ชะอำ
อ๋อแค่นี้เอง
<laughs>
แค่นี้ ค่ะ
ค่ะวางไว้เลยนะคะดอกไม้เก็บบูชาที่บ้านได้เลยค่ะ
ก็ หนูก็กลับวันนี้ละ ส่งหลวงตาถึงที่พักก็
ค่ะ
ลากลับ เนนเปิดเรียนแล้วไงคะ
อืม
ญาติโยมก็อยากให้อยู่ต่อ
อืม
เสียดายไม่ตรงกับวันปิดเทอมเนาะ
จากปีที่แล้วนี่ตรง
ถ้าปิดเทอม ตรงกับปิดเทอมด้วยแล้วก็ตรงกับโควิดด้วย
ใช่ปีที่แล้วได้เดินถึงที่
ใช่ใช่ว่าโควิดไงแล้วแบบเดี๋ยวเลื่อนเดี๋ยวเลื่อนเดี๋ยวเลื่อนอย่างเงี้ยเนนก็ไป มาตอนนี้มันไม่ได้
เขาปลูกไว้คุณถวายหลวงตา ตาบอกว่าตอนเย็น
ค่ะเสร็จแล้วลุกได้เลยนะคะ ค่ะก็จะสังเกตได้ว่านะคะช่วงตรงนี้นะคะ อยู่ในเขตเทศบาลนะคะของด่านมะขามเตี้ยนะคะ ก็จะมีศิษยานุศิษย์ของหลวงตานะคะ ออกมาถวายน้ำกันเยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะ ตลอดเส้นทางเลยก็ว่าได้นะคะ
เป็นมงคลเนี่ย ไปขวดละขวดแล้วเดี๋ยวเหลือเขามาเก็บ จ้ะ จ้ะ อันนี้เอาไปกลับบ้านเป็นมงคล แม่เอาน้ำแม่เอาน้ำไปนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
วางไว้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่บูชาไม้ออกไปบูชาเลยครับแม่น้ำวางไว้หยิบไปสักขวดก็ได้เป็นน้ำสิริมงคลครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ